สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ วางแผนชีวิตอายุ 65 ปีขึ้นไป เรามาดูกันนะครับ วางแผนชีวิต ของคนอายุ 65 ปีจะเป็นยังไง เราดูกัน มีอะไรที่ต้องวางแผนบ้าง อัศวินถือเหรียญ กำลังคิดอะไรอยู่ครับ กำลังวางแผนลงทุนคิดที่จะทำอะไรอยู่ เพื่ออนาคตกำลังมองการไกลตอนนี้หยุดนิ่ง เพื่อมองดูบางสิ่งบางอย่างคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง สำหรับอนาคต อัศวินเหรียญมาพร้อมกับ10เหรียญ แสดงว่าคุณกำลังคิดที่จะลงทุน ทำยังไงให้มันมีเงินงอกเงยขึ้นมาเยอะๆใช่ไหมครับ โอเคเรามาดูต่อ ราชินีเหรียญ เฮงๆรวยๆเลยครับกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่กำลังคิดตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวข้องกับการลงทุน ใช้เงินเยอะมีเงินเยอะ แล้วก็ลองดูเรื่องของค่าใช้จ่ายกำลังดูคิดดูว่าเอ๊ะเงินที่อยู่ในมือนี้จะไปลงทุนอะไรอยู่ ราชาดาบมัน เป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่หนึ่ง สองผมมองได้ว่าราชาดาบเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอผ่าตัด คุณอาจจะวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินเพื่อจะมาดูแลรักษา สุขภาพ หรือ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะลงทุนทำธุรกิจ ในโครงการที่ใหญ่ตัดสินใจจะเอาเงินนี้มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนไพ่บอกมาแค่นี้ยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเรามาดูต่อ ราชาไม้ ราชาดาบ มาพร้อมกับราชาไม้ คือตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ราชาไม้เนี่ย ราชาไม้ผมมองว่า กำลังจะดู keyword ว่าจะใส่ keyword อะไรให้นะครับ ในเรื่องของการพูดคุยราชาดาบเนี่ยสุดยอดของการพูดคุยของการเจรจามันต้องคุยเจรจาก่อนนะ มันต้องคุยก่อนมันต้องมีข้อตกลงกันก่อน ก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะแสดงว่าไอ้คนที่คิดจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณอาจจะต้อง พูดคุยต้องมีการพูดคุยเจรจากันสักอย่างหนึ่ง มีเรื่องของ10ถ้วยเข้ามา ราชินีถ้วย เด็กถือดาบ ราชินีไม้ แล้วก็ Wheel of Fortune มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง คุณจะทำอะไร แผนชีวิตของคุณคืออะไร มันมีเรื่องของการเนี่ยวางแผนลงทุนระยะยาว คุณกำลังคิดจะวางแผนในเรื่องของการเงิน เงินจำนวนเยอะด้วยกำลังดูอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรดี แต่ตอนเนี้ยมันต้องใช้การเจรจาการพูดคุยคุณกำลังพูดคุยอยู่แหละกำลังต่อรองกำลังพูดคุยอยู่ นะแล้วถัดมาแผนของคุณคืออะไร แผนของคุณคือ10ถ้วย ราชินีถ้วย กำลังนั่งอ่านเอกสาร กำลังนั่งดูสิ่งที่รักสิ่งที่หวงสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือ มันเป็นความสุขของครอบครัวคุณเอาความสุขของครอบครัวมาเป็นหลัก เป็นไปได้ไหมที่ทำคุณวางแผนที่จะทำพินัยกรรม คุณกำลังเคลียร์ จัดการปัญหาอยู่วางแผน มีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าคุณน่าจะกำลังเคลียร์เรื่องพินัยกรรม วางแผนถึงมรดกตกทอดให้กับผู้สืบสกุลให้กับบุตรหลาน แต่คุณก็ยังห่วงว่า บุตรหลานนั้น จะไม่เชื่อฟังคุณถ้าคุณแบบว่าเหมือนการโอนให้ไปแล้วหรือ วางธุรกรรมให้ไปแล้วอ่ะเพราะว่าเด็กถือดาบมันก็เหมือนเด็กดื้อๆหน่อยนะ หรือมีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นลูกเป็นหลานมาขอเงินคุณเพื่อจะไปลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเพราะคุณอาจจะต้องเป็นคนอนุมัติเงินก้อนใหญ่ เอามาให้ลูกให้หลานทำกิจการ ทำบางสิ่งบางอย่าง แต่มันมีข้อแม้ว่าคุณต้องบริหารจัดการเองนะคุณต้องดูคุณอาจจะจุกจิกบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบ่นกับเด็กคนนี้อยู่บ่นกับลูกกับหลานอยู่ ราชินีไม้เนี่ย ค่อนข้างจะจุกจิกคือไม่ได้จุกจิกอย่างนั้นหรอกคือด้วยความรักก็แต่อาจจะต้องถามเยอะหน่อยอะไรเยอะหน่อยว่าเอ้ยหรือจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งมากมายขนาดนั้นโครงการดีไหมอะไรดีไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการวางแผนชีวิตคุณคือการวางแผนสืบทอดต่อลูกหลาน ผมมองได้ว่าคุณอาจจะกำลังเคลียร์เรื่องพินัยกรรม 1 2กำลังเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายของลูกหลาน เพราะว่าอาจจะมีการลูกหลาน ขอนำเงินไปลงทุน บางสิ่งบางอย่าง ประมาณนี้แล้วคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่า คุณควรจะให้ไหมหรือคุณจะต้องจัดการยังไงให้มันลงตัว ขอดูไพ่สรุปหน่อยสิ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเข้ามา สามไม้คุณต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ ต้องดูแลต้องยังปล่อยวางอะไรไม่ได้นะ อายุ65แล้วยังปล่อยวางอะไรไม่ได้เลยต้องควบคุมดูแลเพราะคุณก็ยัง ไม่มั่นใจ กับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยสองดาบคุณยังไม่มั่นใจ ว่าไอ้สิ่งที่คิดไว้มันจะดีไหมเนี่ย เพราะว่างานนี้มันต้องเหมือนกับเฉือนเลือดเฉือนเนื้อเลยนะ ขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าเงินก้อนนี้อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายสำหรับคุณนะ คุณอาจจะต้องเก็บไว้ใช้จ่ายยามที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณจะตัดสินใจแบ่งมรดกให้ลูกหลานณตอนนี้คุณก็กลัวว่าเดี๋ยว ลูกหลานจะไม่รักหรือเปล่า กังวลอยู่ว่าลูกหลานจะไม่รักหรือเปล่าเพราะเด็กถือดาบมัน กลัวที่เขาจะไม่รัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ อัศวินถ้วยสามไม้ มันเหมือนว่าคุณตอนนี้คุณเองยังต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างและยังปล่อยวางอะไรไม่ได้ ยังตัดอะไรไม่ได้เลยยังตัดสินใจที่จะปล่อยวางอะไรยังไม่ได้นะ โอเค ขอดูอีกหนึ่งใบ The Tower ช่วงนี้ต้องระวังระวังนิดหนึ่งแล้วอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน คุณไม่มันผมไม่ได้ปุบปับฉับพลันหรอกคุณอาจจะวางแผนไว้อนาคตว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นน่ะ จะเอาเงินที่ไหนลูกหลานจะเอาเงินที่ไหนมารักษาอะไรเงี้ย ผมมองว่าหนึ่งคุณอาจจะวางแผนไว้ซื้อประกันชีวิต หรือ วางแผนเกี่ยวกับเงินในอนาคตที่ประกันความมั่นคง ของชีวิตเงินเพื่อซื้อสุขภาพ เงินเกษียณเงิน วางแผนเกี่ยวกับกองทุน ด้านการเงินอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย คุณเองก็กำลังคิดอยู่ว่าแล้วลูกหลานจะเอาเงินที่ไหนใช้ตัวคุณเองจะเอาเงินที่ไหนรักษา เรื่องราวก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นแผนของคุณคือตอนนี้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะบริหารจัดการเงินก้อนนี้ยังไงให้มันลงตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความสุขของครอบครัวความสุขของลูกหลานแล้วก็ความสุขของตัวคุณเองตอนนี้คุณก็อาจจะต้องมีการ วางแผนกันยกใหญ่เลยว่า คุณจะจัดการยังไงดี มันมีเรื่องของความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมานิดนึงนะกังวลว่าไอ้เงินที่มันมีอยู่อ่ะ มันจะเป็นเบี้ยหัวแตกแบบว่าใช้จนหมด อะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องกังวลอยู่ตรงนี้อยู่ถ้าคุณแตกเงินก้อนนี้ไปไปแบ่งจ่ายลูกหลานแล้วเงินเองมันเงินตัวคุณเองมันจะเหลือน้อย อือฮึ ไม่มียังไม่มีเจ็บไข้ได้ไม่สบายไม่มีแผนในไพ่เนี้ยไม่มีเจ็บไข้คุณแค่กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบกระทันหันอะไรเงี้ยแล้วปุบปับจะใช้เงินแล้วมันไม่มีเงินแค่นั้นเอง แผนของคุณคือการวางแผน ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในอนาคต ตอนนี้นะก็ต้องคิดถึงเรื่อง รายจ่ายคิดถึงเรื่องความมั่นคง ขอดูอีกหนึ่งใบได้ไหม The Sun เกี่ยวกับลูกหลานนะเงินส่วนใหญ่เกี่ยวกับลูกหลานกลัวลูกหลานจะทำงานหนักกลัวลูกหลานจะเหนื่อย กลัวลูกหลานจะทำงานหนักกลัวลูกหลานจะเหนื่อย กังวลมีกังวลว่า แต่คุณก็อยากจะนำเงินไปลงทุนเพื่อมันให้มันได้เงินเยอะๆมานะ มัน กลัวเนี่ยกลัวเงินไม่พอใช้ เนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับกลัวเงินไม่พอใช้เพราะว่ายังมีเงินเป็นถุงเป็นถังอยู่เงินยังเยอะอยู่เงินยังแยะอยู่เงินยัง ราชาเหรียญนะ เงินยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้น The Fool เข้ามาคุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ยังบริหารจัดการได้ยังควบคุมยังดูแลยัง control ทุกอย่างได้อยู่อะไร อุบัติเหตุหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณกลัวมันยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้หรอก ผมว่าคุณอาจจะต้องวางแผนนำเงินมาหาความสุขใส่ตัวบ้างซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้างวางแผนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือคุณอยากจะทำอะไรแล้วยังไม่เคยทำอาจจะต้องเริ่มทำได้แล้วนะว่าเฮ้ยไอ้เงินก้อนเนี้ย คุณอยากจะซื้อความสุขของคุณประเภทไหนอยากจะทำอะไร เพราะว่า10ถ้วยกับราชินีถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนคุณก็วางแผนอยากจะทำอะไรเพื่อความสุขของคุณอยู่ด้วยนะ แต่ The Fool ขึ้นมาไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็น ความสุขกายสบายใจ ถ้าถามว่า The Fool มันมีความเสี่ยงไหมชีวิตคนเรามันก็มีความเสี่ยงอยู่ทุกย่างก้าวอยู่แล้ว เราต้องระวังทุกย่างก้าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ต้องทำ ตอนนี้มันมีอยู่แค่สองทางคือถูกใจกับถูกต้อง มันต้องเป็นเส้นทางแนวเดียวกัน ถ้าถูกใจไปทางถูกต้องไปทางมันไม่ลงเอยมันก็ยากต่อการที่จะสรุปผลหรือตัดสินใจกระทำสิ่งใดๆนะครับแต่ The Fool มาแล้วเนี่ยมัน ขอให้สบายใจได้เถอะขอให้ คุณยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่อายุ65แล้ว ยังไม่เป็นอะไรง่ายๆยังแข็งแรงดีอยู่ ยังแข็งแรงยังมีแรงท่องเที่ยวอยู่เลยยังมีแรงที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องวางแผนลิสต์รายการมาอยากจะทำอะไรบ้าง เงินกันเงินส่วนหนึ่งไว้ทำหาความสุขให้กับตัวเองแล้วก็แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งไว้ให้กับลูกหลาน ยาม คือคุณกังวลอ่ะคุณกังวลว่าลูกหลานคุณจะไม่มีเงินไม่พอใช้กลัวจะเหนื่อยกลัวจะหนัก เพราะฉะนั้นแผนคร่าวๆ ถึงตอนนี้แล้วอะ เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็จัดการได้เอาอยู่ได้สถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่จะเกิดขึ้น แผนชีวิตที่จะเกิดขึ้นขอให้คุณมีความสุขกายสบายใจอ่ะ ไม่ว่าคุณจะวิตกกังวลอะไรอ่ะ ทุกปัญหา ทุกอุปสรรคมีทางออกเสมอนะครับแต่ถ้าคุณไปหมกมุ่นคิดอยู่บางทีมันอาจจะทำให้สุขภาพจิตหรือให้ความคิดของคุณมันอาจจะขุ่นข้องหมองใจ เพราะฉะนั้นยิ้มเข้าไว้ สนุกเข้าไว้ยังมีอะไรอีกต้องทำอีกตั้งหลายอย่าง ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับโอเคนี่ก็คือแผนคร่าวๆจากไพ่ทาโร่ประมาณนี้แหละ สุขกายสุขใจขอให้คุณได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุข ผมว่าแค่นั้นน่าจะเป็น รางวัลที่คุณได้จากการตรากตรำทำงานหนักหาเงินหาทองมา ถึงเวลาที่คุณจะต้อง ใช้ความสุข ใช้รอยยิ้มของคุณให้เป็นประโยชน์แล้วนะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม จะทำให้ชีวิตของคุณ ได้มีความสุข ความสุขเกิดขึ้นเองนะครับเราเป็นคนสร้างความสุขด้วยตัวของเราเอง จบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ